ดีมากดีมาก
บอกตรงอายเลย ชุดมีเยอะแยะมันก็ไม่ให้ใส่ บ้าบอคอแตกจริง
อ้าว
บอกตรงไม่อยากออกเลยบอกตรงเลย ชุดหลุมหลวม ชุดหลุมหลวมมันก็ไม่ให้ใส่ บอกว่าว่าใส่ชุดนี้เป็นนักกีฬาคบเพลิงต้องใส่รัดรูป รัดติ้วจนข้างล่างหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย บอกว่าให้วิ่งไปได้ไหมไม่ต้องวิ่งพี่วิ่งเหมือนมาราธอนน่ะ เหมือนกับเธอแก่ไงก็ไม่รู้ เวรจริงเลย เคยนึกสงสารผมไหมพี่ผมถามพี่จริงๆ บางทีผมอายอายลูกผม
ใครเขาไม่ใส่เลย
ผม
มันดูไม่ได้เลย
ผมไม่รู้จะพูดยังไง ต้องใช้คำว่าสังเวชพี่
เวทนา
ใส่ชุดแล้วดูกระจกนี่นี่กูเหรอวะเนี่ย โอ้ให้ตายถ้าบอกความเหลา
แล้วมันทำไมถึงออกมา
ไม่ออกไม่ได้เลยไม่ออกไม่ได้ไงมันก่อนจะออกมันมาให้ใส่แล้วก็ออกเลยอ่ะ มันไม่ให้เราใส่ชุดเตรียมตัวบอกว่าชุดนี้ใส่แล้วออกเลย แล้วไม่มีชุดแล้วด้วย
ไหนลองเดินแบบพวกเดินทนที่เดินทนอ่ะ
มันมาสอนมันสอนเราด้วยนะ
เออเดินไงนะ
ที่เดินแบบนี้นั้นบอก
หลายท่านเห็นข้างหน้าดูข้างหลังไหมครับเวลาการเดินนะครับ